ลวกเอาบ่เดี๋ยวนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับ มีอูใดหรือว่ายูทูบเบอร์ท่านไหนที่ถอดไฟหรี่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะว่างาน เล็กๆน้อยๆนะครับ พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องเอาไปเข้าที่ศูนย์บริการก็พี่น้องก็เสียเวลาในเรื่องรอให้เขาเปลี่ยนให้นะครับ พี่น้องเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเดี๋ยวช่องคาร์บ้านเฮาสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเปลี่ยนไฟหรี่เฮ็ดแบบใดเนี่ยครับ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ถอดกิ๊บล็อก กิ๊บล็อกมีอยู่5ตัวนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องแค่มีไขควงตัวเดียวนะครับ นะครับ พี่น้องครับ เอาตัวนี้ออกนะครับ พี่น้องครับ ที่ ซ่องตรงนี้นะครับ ดันออก
เดี๋ยว ครับ เอาเบิ่งให้เบิ่งชัดๆมันเป็นกิบ
นี่ครับพี่น้องครับเป็นกิ๊บแบบนี้ครับ
มันเป็นกิบซื่อๆเนี่ย
เวลาพี่น้องดันพี่น้องดัน มาแบบนี้นะครับ
เออ
นะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ จะค้ำไว้ แค่นี้ครับพี่น้องครับ ไฟหรี่อยู่ตำแหน่งใดครับ เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวกดให้เบิ่งครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ ไฟหรี่นี่ครับ นี่คือไฟหรี่ครับพี่น้องครับ ไฟหรี่อยู่ตำแหน่งนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
<laughs>
อยู่ตรงนี้นะครับ ผม นี่ครับไฟหรี่นี่คือตรงนี้ครับ
เอา
ไฟหรี่อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ พี่น้อง นี่ครับ พี่น้องบิดออกเลยนะครับ ผม
จับบิด
บิดไปทางนี้นะครับ
บิดมา
ผม นี่ครับมันจะแน่นแน่จักหน้อยนะครับ
เอา
นะครับ
แป๊บ ดังแป๊บออกแล้ว
พี่น้องครับนี่ คือออกแล้วครับ พี่น้องครับ นะครับ ออกมาแล้ว ไฟหรี่เนี่ยครับ เวลาเปลี่ยนนะครับ พี่น้องดึงออกมาเลยนะครับ พี่น้องต้องใส่ถุงมือก่อนนะครับ หรือว่าเอากระดาษทิชชู่มาห่องก่อนนะครับ หลอดไฟนะครับ
สัมผัส
ผม
ห้ามสัมผัสโดยตรง
ห้ามสัมผัสโดยตรงครับนี่ครับ
อ๋อ
ไฟหรี่นี่เป็น หัวที่10นะครับ พี่น้อง แบบเสียบครับผม ครับ เอาพี่น้องครับ เบิ่งใกล้ๆครับ ว่าใส่จากบัตรนี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่ครับ
อยู่ที่ข้างหลอดก็สิมีอยู่
นี่ครับ
พยายามใส่ของเดิมวัตต์เดิมบ่12 โวลต์ 5 วัตต์
ครับผม
12 โวลต์ 5 วัตต์แม่นบ่นะ
ครับ
แม่นอีหลี
12 โวลต์ 5 วัตต์นะครับ พี่น้องครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ เวลาเปลี่ยนพี่น้องก็เอาหลอดไม้มานะครับ แล้วพี่น้องก็เสียบเข้าคือเก่าครับ นี่ครับ T10 แบบเสียบ นี่
เสียบซื่อๆ
พี่น้องว่าใช้ได้หรือบ่ได้ เบิ่งตรงนี้ได้เลยครับ นะครับ
กด
นี่ไฟหรี่คือใช้ได้นะครับผม รถคันนี้หลอดไฟยังบ่ขาดนะครับ แต่ว่าเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะครับ เพราะว่าพี่น้องขอมาพี่น้องถามมานะครับ ว่าเปลี่ยนไฟหรี่ให้เบิ่งแหน่เปลี่ยนยากนะครับ
ก็น่าสิเฮ็ดได้พร้อมด้วยตัวเอง
ครับผม
บ่ต้องยากช่างเซิงเพิ่น
นี่แหละครับ ง่ายๆครับพี่น้องครับเฮ็ดเอาเองครับ มีอยู่แค่นี้ครับ เปลี่ยนไฟหรี่ครับ
ข้างหน้าไฟหรี่หน้า
ครับ ไฟหรี่หน้า
เนี่ย ต่อไปก็เสียบ เฮาแล้วก็
หมุนกลับ
ลองบิดเบิ่งครับ
ล็อกหม่องเก่านะครับผม
เช็คตำแหน่ง
ตำแหน่งตลอด
เช็คความเรียบร้อยครับบ่ยากครับ
ครับผม ครับ อันถ้าเป็นประโยชน์พี่น้องก็เอาไปครับ ถ้ามันบ่เป็นประโยชน์พี่น้องก็บ่ต้องเอาไปนะครับ คลิปนี้ขอจบส่ำนี้แหละครับผมขอบคุณครับ